อ้าว หมู่นี่มีหกดอกจ้าพี่น้อง นี่หนึ่งดอก อุ้ย เจ็ดดอก นี่ดอกที่สองจ้า อุ้ย หมู่นี่มีเจ็ดดอกจ้า นี่ดอกที่สองจ้าพี่น้อง อันนี้ดอกที่สามค่ะ นี่ดอกที่สี่จ้า นี่ดอกที่ห้าติดกันค่ะพี่น้อง นี่ดอกที่หกจ้า นี่ดอกที่เจ็ดจ้า มีหมู่นี่มีเจ็ดดอกค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงก็เข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้า จ้า มาพ้อเห็ดน้ำหมากจ้าพี่น้องนี่ เพิ่งเข้าป่ามาก็มาพ้อแล้วจ้านี่ บานแล้วล่ะจ้ะ สอง ดอกที่สองจ้า อยู่ใกล้น้ำเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่แห้งปานใด ดอกที่สอง ดอกที่สามจ้า จ้า ได้สามดอกหม่องนี้ อยู่ใกล้น้ำจ้ะพี่น้อง ได้สามดอก ไปจ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ อันอยู่ใกล้น้ำนี่มันก็เลยออกดีเนาะจ้ะ สามดอก แหกหมานก่อนเนาะจ้า ไปจ้า ย่างต่อค่ะพี่น้อง เอาพ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า เห็นบ่จ้าพี่น้อง สามดอกจ้า สี่ดอกค่ะพี่น้อง เรียงกันอยู่นี่จ้า เห็นบ่ค่ะ อุ้ย ห้าดอก หกดอก อ้าว หมู่นี่มีหกดอกจ้าพี่น้อง นี่หนึ่งดอก อุ้ย เจ็ดดอก นี่ดอกที่สองจ้า อุ้ย หมู่นี่มีเจ็ดดอกจ้า นี่ดอกที่สองจ้าพี่น้อง อันนี้ดอกที่สามค่ะ นี่ดอกที่สี่จ้า นี่ดอกที่ห้าติดกันค่ะพี่น้อง นี่ดอกที่หกจ้า นี่ดอกที่เจ็ดจ้า มีหมู่นี่มีเจ็ดดอกค่ะพี่น้องจ้า ยายนงมาพ้ออีกแล้ว เป็นหมู่อีกแล้วจ้า เดี๋ยวเอาดอกใหญ่ก่อนเนาะจ้าเนาะ เอาดอกใหญ่ก่อน ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้งเนยจ้า พุ้นน่ะ อันนี้ อันกระต่ายมากินค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นคาบไปพุ้นจ้า พุ้นคาบไปไว้พุ้น ชิ้นหนึ่ง นี่ หักออกจากอันนี้จ้าพี่น้อง นี่ เออ คือแจนแท้หั่นน่ะ แจนแจนจ้ะ เออ พุ้นน่ะ อุ้ย พี่น้อง คืองามแท้จ้า เบิ่งแหน่ อันกระต่ายมากินจ้า เออ นี่นะจ้า นี่ดอกที่สอง นี่จ้าพี่น้อง ดอกนี้ก็ได้ นี่ดอกที่สามจ้า วางไว้ นี่ดอกที่สี่จ้าพี่น้อง มียุมเดียว มีสี่ มีเจ็ดดอกไหมค่ะพี่น้อง จ้า นี่ดอกที่ห้าจ้า นี่ค่ะพี่น้อง มีอีกบ่ในนี่ นี่ดอกที่หกค่ะพี่น้อง นี่ดอกที่หกค่ะ นั่น ดอกนี้อ่อนกว่าหมู่นี่ หนุ่มกว่าหมู่ นี่ดอกที่เจ็ดจ้า อุ้ย หมู่เดียวมีเจ็ดดอกจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง งามบ่ค่ะ เจ็ดดอก เจ็ดดอก อัน มีอีกบ่จ้า มีอีกบ่ดอกน้อยมัน นี่อันนี้อันคาบไปนี่ กระต่ายคาบไปเนาะจ้ะ หักออกจากกันก็คาบไป พุ้นคาบไปพุ้น พุ้นชิ้นหนึ่งอยู่พุ้นจ้ะ พุ้น พุ้นเหลืองๆ พุ้น พุ้น ชิ้นหนึ่ง หักออกไป มันกระต่ายมันกินจ้าพี่น้อง จ้า หมู่เดียวได้เจ็ดดอกจ้า <laughs> ข้อยไปเอากระต่าข้อยมาใส่ก่อน บ่ทันได้ตัดขาเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งตัดเทื่อเดียว แดดคักเด้มื้อนี้พี่น้อง แดด แดด ใต้ฮ่มไม้พอได้บังเงา นี่จ้ะ หมานอีกแล้วยายนงมื้อนี้จ้าพี่น้อง หมานอีกแล้วจ้า จ้าพี่น้อง ปะจ้า ย่างต่อค่ะ ย่างต่อ เริ่มหมานแล้วจ้าพี่น้อง เริ่มสิหมานแล้วข้อย ปะจ้า พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เบิ่งนี่จ้า เฮ้ย มุดดินแห้งขึ้นมานี่จ้าพี่น้อง นี่ ดอกงามขนาดจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สองดอกคู่กันค่ะพี่น้อง นี่ มีอีกบ่ มุดขึ้นมาอีกบ่จ้า นี่ พ้อสองดอกคู่กันจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง งามบ่ ดอกนุ่มๆ เลยค่ะ เห็ดเผิ้งเนยจ้าพี่น้อง นี่ ดอกนี้ไหม อุ้ย มีสามดอกพุ้นตัวนี้แม่จ้าพี่น้อง นี่ นั่นดอกน้อยๆ ดอกอีกดอกหนึ่ง นี่จ้า เฮี้ยงกันขึ้นมานี่ ติดกันนี่จ้า นี่เลยค่ะพี่น้อง ดินแห้งๆ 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 หมานอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็ได้ เห็ดเผิ้งเนยจ้าพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ งามๆ ตุๆ ไปแต่แกงแซ่บขนาดเลย สะออนเนาะ จ้า ย่างต่อค่ะพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้ว ดอกนี้อยู่นอกๆ ทางเลยจ้า แต่ดอกบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็พอได้อยู่ นี่จ้ะ พอได้อยู่จ้ะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ เผิ้งเนยจ้ะ ไปจ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาเห็นดินแตกๆ นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า นี่ ดินแตกๆ อยู่ข้างทางนี่จ้าพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดอกเห็ดดอกนี่จ้าพี่น้อง อุ้ย นี่จ้าพี่น้อง งามบ่ ดอกตุๆ เลยจ้า ดินแตกๆ นี่ แม่นเลยจ้าพี่น้อง แกหาเบิ่งอีกกันนะจ้าพี่น้อง หม่องใดเป็นดินที่แบบแตกๆ เนาะจ้าเนาะ หม่องนี้มันออกดีดีเด้พี่น้อง อุ้ย นี่เด้หม่องหนึ่งแม่จ้าพี่น้อง น่าสิแม่นเด้นี่เนาะนี่ เฮ็ดผู้ยุอยู่นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งเด้ นี่ เบิ่งเด้อ แม่นบ่น้อนี่ นี่แม่นตั๋วข่อย โอ้ย บ่แม่นซ้ำจ้า ข้อยว่าแม่นแม่น เฮ็ดดินแตกๆ นึกว่าแม่นใช่ อุ้ย นี่เด้จ้าพี่น้อง นี่ดินแตกๆ นี่จ้า นี่ นี่กะดอกเห็ดเด้จ้านี่ อยู่ในดินนี่ เอ้ย นั่นแม่นอีหลีจ้าพี่น้อง นั่น เอ้ย เป็นไข่เลยจ้าพี่น้องนะ นี่ได้ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ก็ว่าดินแตกๆ นี่จ้า เห็นบ่ นั่น แม่นจ้าพี่น้อง นี่ก็ได้ บ่มีแนวมาขุดเอา งัดเอาจังซี่ละ นั่น เห็นบ่ งามขนาดเลยจ้าพี่น้อง เป็นไข่งามขนาดเลย ว่าดินแตกๆ มันหังแม่นตัวจ้า ได้สามดอกหม่องนี้ดินแตกๆ <laughs> จ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ งามอุบาทว์อุบาย จ้าพี่น้อง ไปหาเบิ่งต่อค่ะ กะเทื่อพ้ออีกจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง พี่น้อง ข่อยมาพ้ออีกหมู่แล้วจ้า พี่น้องเบิ่งแหน่จ้า วางกะต่าไว้ ไอ้สิขวม แน่จ้าพี่น้อง ข่อยมาพ้ออีกหมู่แล้ว เบิ่งแน่จ้า อุ้ย ตาสะออนแท้ มีแต่ดอกซ้ำนี่จ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอก ห้าดอกจ้า หมู่นี่มีห้าดอก อุ้ย พุ้นเด้จ้า อีก พุ้น พุ้น เหลืองๆ พุ้น เหลืองอ๋อยอยู่ พุ้น พุ้น พุ้นจ้า สองดอกหนึ่ง ห้า หก เจ็ด ว่าแม่นสิเจ็ดแปดดอกอยู่บ่ หมู่นี่ก็ได้เนาะจ้าเนาะ อุ้ย จ้าพี่น้อง เบิ่งนี่ ขาบ่ค่อยดีแล้วจ้า จ้า ดอกยังแข็งๆ อยู่ เอาได้อยู่จ้าพี่น้อง กองไว้ก่อน ขายาวๆ ใบไม้สูง ใบไม้ถมกัน จ้าพี่น้อง กำลังงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง สาม สี่ ห้า อู้ งามอยู่จ้ะพี่น้อง หม่องนี้ห้าดอก จ้า ได้ห้าดอกอยู่หม่องนี้จ้า อีกหม่องนี้อีกสองดอกจ้าพี่น้องนี่ อยู่ในฮ่มนี่ นี่จ้า อู้ อันนี้ข้อยใส่กะต่าไว้ก่อน ไว้กะต่าก่อน กระเป๋าเป้สะพายกะต่าจ้ะ คืองามแท้นี่แม่ สีไข่ๆ อ๋อ สีงาม สีงาม น่ะ จ้าพี่น้อง โอ้ย สีงามขนาดเลยจ้า ไปจ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ มีอีกบ่เนาะ อยู่ใต้ฮ่มไม้แม่จ้าพี่น้อง นี่ ใต้ฮ่มสนนี่จ้า จ้า เครือเขืองเต็มอะยะอยู่ ไคแน่มันอยู่นอกๆ อยู่ไกลทางเนาะจ้า เห็ดเผิ้งอยู่ไกลทาง ไปจ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ ใส่ละกะต่าข่อย จ้าพี่น้อง เด็กเลยเคิ่งต่าขึ้นมาแล้วเด้เนาะจ้า ได้แกงใหญ่แล้วจ้าพี่น้อง จ้า ไปจ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ บ่แม่นสองดอก ดอกเดียวจ้า ดอกเดียว ดอกเดียว แต่ว่าหั้นเป็นแบบนี้ นึกว่ามันสองดอก จ้าพี่น้อง มีอีกบ่จ้า เห็นดอกเดียว หม่องนี้มีดอกเดียว จ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ มีอีกบ่น้อ ได้ตื่มกันบ่น้อ โอ้ย ได้เคิ่งกะต่าแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มาพ้อเห็ดเผิ้งใหญ่อีกแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่ ป๊าด ดอกนี่แหม นี่งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง กลมอูดลูดเลยจ้า อุ้ย เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง กลมอูดลูดเลย อู้ย พุ้นได้คู่เขาไหมจ้ะพี่น้อง พุ้นได้คู่เขา มันมีคู่อยู่ นี่จ้าคู่ โอ้ ขางอๆ โอ้ย เห็ดเผิ้งเป็นหยังคือบ่งามฮือมื้อนี้ นี่แน่จ้า เป็นกดปูดกะปีด เบิ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ <laughs> เห็ดเผิ้งมื้อนี้เป็นจั่งซี้จ้าพี่น้อง สีม่วงๆ ไปจ้า ย่างต่อค่ะ อิหยังเกาะจอกินน้อนั่นนะ ไปจ้า ย่างต่อค่ะพี่น้อง อึ๊บ น่ะ เห็ดเผิ้งคือเป็นอันหมวกจั่งซี้มื้อนี้ ไป ไปต่อจ้า แล้วพ้ออีกแล้วจ้า นี่ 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 อุ้ย ดอกงามจ้า อันนี้เห็ดเผิ้งอันแม่มดเด้อจ้า นี่พี่น้องนี่ นี่เห็ดเผิ้งแม่มดจ้า เห็ดเผิ้งเลือดล่ะจ้าพี่น้อง ดอกตุๆ งามๆ เลยจ้า เห็ดเผิ้งเลือดจ้า เห็ดเผิ้งแม่มดจ้าพี่น้อง อาจ้า ย่างต่อค่ะ พ้ออีกแล้ว ดอกนี่เหลืองอ๋อย อยู่เหง้าอันนี้ หนามจ้า หนามเขือง โอ้โห สัวสิขึ้นมาได้ หมุนหนามขึ้นมา ขายาวๆ แม่จ้าพี่น้อง ตะลิโตนสาดแท้ เห็ดเผิ้งเนยจ้ะ ไปจ้าพี่น้อง ย่างต่อค่ะ ดอกเห็ดมื้อนี้ข่อยเป็นงอล้อแง่งๆ จังซี่จ้า ไปต่อจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้สรุปยายนงกะหมานได้เต็มตาอีกค่ะ มื้อนี้หมานอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็ได้จ้าพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ อยู่จ้า ได้เห็ดเผิ้งเลือดอยู่ดอกหนึ่ง ตุๆ งามๆ จ้า บ่ได้ปาดตีนจักดอก ดอกเมือปาดบ้านจ้าพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง หมานอีกแล้วจ้า เต็มตาอีกแล้วจ้า กลับบ้านก่อนเด้อจ้า โชคดี บ๊ายบายทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อใดก็ได้ เก็บยอดเขืองเมือนำจ้าพี่น้อง ไปจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดี บ๊ายบาย